สวัสดีครับวันนี้สุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้านนะครับ วันนี้มาดูหลานแต่งนะครับ โหด โหดนะครับโหดมาก กิ่ง หลานปลูกกิ่งข้างนะครับ ทีนี้วันนี้มาแต่งกิ่งนะครับไม่ชอบกิ่งไม่สวย ก็เลยมาจัดนะครับดูสิครับ อ่าก็นะครับก็เรียนรู้เอานะครับ ตัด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 นะครับแล้วก็ผมก็เลยมา มาแนะนำว่าถ้าอยากได้กิ่งสวยก็คือตัดยอดนะครับ แล้วเลี้ยง นะครับนี่เลี้ยง เลี้ยงตัวนี้ไว้หรือว่าเลี้ยงตรงแขนงนี้นะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวเขาจะแตกตานะครับแต่ก็แตกตาแถวนี้ ก็ ก็คัดสรรเอาคัดเลือกเอานะครับว่าจะเอา กิ่งไหนนะครับ ที่จริง กิ่งแถวนี้ไม่น่าตัดออกเลยนะครับเนี่ย ก็จะไปนู่นนะครับ ก็ กิ่งนี้ก็ตัดไปแล้วนะครับกิ่งนี้ก็ตัดไปแล้ว ก็ลองดูนะครับ หลานเป็นคนตัดนะครับหลานก็เรียนรู้เองนะครับ ก็ ก็คงจะได้ ได้เรียนรู้จริงๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้เขาก็จะแตกตา แตกตานะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ตรงตรงนี้ทุกทุกที่นะครับเนี่ย เขาจะแตกตาเดี๋ยวมาคัดสรรอีกว่าจะเอาตาไหนนะครับแล้วก็เลี้ยงเอา นะก็เลยเอามาฝาก นะครับทุเรียนมือใหม่ นะครับทุกท่านที่สนใจในการทำทุเรียนนะครับแล้วก็จะหันอาชีพมาปลูกทุเรียน นะครับก็นี่ครับใบนี้ ครับวันนี้ก็จะตั้งหลานก็จะแต่งโซนนี้นะครับเนี่ย ฝีมือเขาทั้งหมดเลยนะครับ ก็ต้นนี้ก็แต่งไปแล้วนะครับ แต่กิ่งเขา นะครับกิ่งเขา กิ่งเขาชันขึ้นไปนะครับกิ่งเขาชันขึ้นไปเดี๋ยว สักพักเขาก็จะโน้ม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 ไปนะครับเนี่ยโน้มไป ตอนนี้เขาจะ ชูชันขึ้นไปข้างบนอยู่ นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามนะครับว่า พอแต่งแล้วเขาจะฉีดอะไรนะครับ ฉีดยารานะครับต้องฉีดยารานะครับแล้วก็ฉีดบำรุงใบนะครับเดี๋ยวก็จะแตกใบใหม่มาแล้ว นะครับต้นนั้น นกนะครับนกนกมาเกาะยอดหักเลยนะครับต้นนั้น ซูมเห็นไหมนะครับเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก็ได้ ไหนๆดูให้ดูพาชมแล้วก็ชมเลยนะครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วนะครับ พอดีผมก็ จะมาใส่กล่องโซลาร์เซลล์ของ กล้วยไข่เงินล้านนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ ยอดหาย นกมาเกาะแล้วก็ยอดหักเลย นะครับร้านก็เลยจัดการ ตัดซะ นะครับ ต้นน่าจะเข้าสองปี ยังนะ ปีกว่าๆนะครับ เริ่มแต่งโซนนั้นแล้วครับ ก็แต่งโหดเหมือนกันนะโกลนเลย อ้าวลองมือ ลองดูครับลองดูครับไม่ไม่ลองไม่รู้นะครับ ไม่ลองไม่รู้ก็ ให้เขาเรียนรู้เองนะครับ เดี๋ยวไปชมผลงานเขาก่อน เป็นยังไงบ้าง แนะนำเยอะก็ไม่ได้นะแนะนำเยอะไม่ได้ให้เขาทำลงมือทำเองครับเสียก็คือเสีย ได้ก็คือได้นะครับ อย่างจริงนี้เออ โอ้ยโยทำไมมัน มันหายไปสี่เงี้ย โอ้ตายแล้ว <laughs> เอา เอ่อ โอเค กิ่งนี้ โอ้ตรงนี้หายไปเลยตรงนี้น่าจะมานี่เนาะมานี่ ไหนๆก็มาไหนแล้ว นี่นะ โอ้โหเสียดายอะ มาแล้วไม่น่าเอาออกเลย เอา <laughs> เอาไม่เป็นไร ระดับอกแล้วกันนะครับตอนนี้คืออย่าเพิ่งไปทำอะไรมันมากนะครับ ให้มันสร้างนะครับให้มันปรุงอาหารแล้วก็ สร้างก่อนนะครับสร้างให้มันโตไปก่อน แล้วค่อยมาซอยออกทีนี้นะครับถ้าตั้งบ่อยเขาก็จะไม่เจริญ นะครับเขาก็จะมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอไปนะครับมันก็ดูของคนเราเนี่ยครับ เขาก็ก็ซ่อมอยู่นั่นแหละ ต้องแต่งเป็นชุดๆนะครับ เขาบอกว่าเปลืองยา อืมก็เอานะแนวคิดของเขาของเขาเนาะ เราไม่ใช่ของเรา <laughs> อ่ะลองดู ก็เคารพในการตัดสินใจของเขานะครับ อืมลองทำดูนะครับลองทำดู ก็ประสบการณ์ก็ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับอย่างเงี้ย ว่า เป็นยังไงทำแล้วเป็นยังไงมั่ง ถ้ากิ่งล่างนะประสบการณ์ที่ผมทำนะ ถ้ากิ่งนี้ ผมตัดออกนะครับตัดออกให้เหลือแค่นี้นะครับแล้วก็กิ่งนี้เอาไว้ มานี่เพราะว่ามันสูงกว่านี่แล้วนะครับตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นโรคอยู่ตรงนี้แหละครับเนี่ย ตรงนี้กิ่งนี้เตี้ยไปนะครับระดับที่ดินเนี่ยเห็นไหมระดับพื้นดินขึ้นมาเนี่ยเตี้ย เตี้ยเนี่ยกิ่งนี้เอาไว้เนี่ย แต่นะครับเอาชุดนี้ไว้นี่ก่อนเนาะ ให้เขาสร้างลำต้นก่อน นะครับให้เขาสร้างลำต้นก่อน แล้วก็ค่อยซอยออกอีกทีนึง นี่ของผมระดับอกเลยนะ เนี่ยทีนี้ก็ต้องเหลือไว้นะทั้งข้างล่างเนี่ยคือคือต้องเอาออกหมดนะเอาออกหมดตั้งแต่ตอนเล็กเนี่ยก็จะดี เขาจะได้สร้าง เขาจะได้โตเร็วเนี่ยครับอย่างนี้เห็นไหมครับนี่ แต่ที่จริงอ่ะ แต่งบางส่วนแล้วก็ ให้มัน balance ตัวของมันเอง อ่ากิ่งไหนเตี้ยกว่าหรือว่าซ้อนกันก็เอาออกบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะจัดการในรูปทรงของเขาเอง เดี๋ยวไปแต่งโล่งมากนะ ต้นไม้เขาจะบริหารจัดการของเขาเองนะครับ ถ้าเราเอาออกเยอะมันก็จะโล่งเนาะ ความสมดุลอาจจะ น้อยลง ถ้าอย่างนี้นะครับ อย่างกิ่งนี้ อ่าที่กิ่งนี้เห็นไหมครับเนี่ย ปืดขึ้นไปเนี่ยมันมันจะจะชนกับกิ่งนี้เห็นไหม เนี่ย ตัดออกเลยเนี่ยเปิด กัดฟันตัดออก กิ่งนี้ พอกัดออก กิ่งนี้ก็จะใหญ่นะเนี่ยกิ่งนี้ก็จะใหญ่ ถ้าถ้าจะไว้มันก็ได้อยู่ แต่ว่าต้องมาตัดตรงนี้ เนี่ยอย่าให้มันไปโน่นอย่าให้มัน ไปซ้อนกับตัวนี้ก็ตัดตรงนี้ออก นิ้วหนึ่ง ก็จะไปโน่น นี่ เดี๋ยวมา เดี๋ยวจะมาช่วยดูนะครับมาช่วยดูดีกว่า <laughs> มาช่วยดูดีกว่า เดี๋ยวผมจะมาช่วยดูอีกทีหนึ่งนะครับมาช่วยดี มาช่วยมาช่วยมาช่วยดีกว่านะครับ ก่อนที่เขาจะ ก่อนที่จะมันจะจะไม่ค่อยสวยแล้วก็จะเสียเวลากว่านี้นะครับ ไม่ต้องลองผิดลองถูกแล้วครับ โอเคไปเป็นตะคริวเป็นตะคริวเนาะ